ระวังปวดคอบ่าไหล่รักษามานานเป็นเรื้อรังไม่จบสักทีคุณอาจกลายเป็นแบบนี้ วันนี้ครับหมอซันมีเคสเคสหนึ่งจะเล่าให้คุณฟังครับเคสนี้ในการปวดคอบ่าเรื้อรังมานานแล้วครับรักษาแล้วไม่จบไม่รักษาได้ถูกต้องแล้วไม่ได้รักษาถูกโรคก็ไปรักษาแบบทำตามกันมาใครว่าอะไรดีก็ไปกายภาพก็ไปนู่นก็ไปฝังเข็มก็ไป สุดท้ายไปใหม่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นอย่างนี้ครับคุณเห็นอะไรไหมครับนี่ครับเกิดภาวะหมอนรองกระดูกเสื่อมครับทับเส้นประสาทที่บริเวณคอ 1 2 3คนที่กลายเป็นลักษณะของกระดูกคอเสื่อมหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาท3อัน อยู่วันดีคืนดีคนไข้มีปัญหาเรื่องการปวดคอบ่าไหล่มากแล้วก็อ่อนแรงครึ่งซีกไปหาคุณหมอหมอบอกว่าอย่างนี้ต้องผ่าตัดเคสนี้อายุ70กว่าปีเกือบจะ80ปีแล้วจะผ่าตัดคุณญาติก็กลัวจะเป็นอะไรไปสุดท้ายก็เลยให้หมอซันช่วยจัดยาครบถูกถึงและฝังเข็มให้อาการก็ดีขึ้นแต่วันนี้คลิปนี้หมอซันมาเตือนว่าวันนี้ฮะ ถ้าคุณแค่เป็นแค่ปวดคอบ่าไหล่คุณอย่าชะล่าใจโดยเฉพาะผู้สูงอายุหมอซันเตือนแล้วนะเพราะท่านรู้ตัวทีคุณเป็นแบบนี้การรักษาไม่ง่ายและถ้าสมมติคุณอ่อนแรงเยอะหมอซันอาจช่วยคุณไม่ได้คุณอาจต้องผ่าตัดและความเสี่ยงในการผ่าตัดคุณเป็นยังไงในผู้สูงอายุคุณก็รู้อยู่เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาเตือนหมอทุกคนครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยแล้วเจอกันใหม่ถึงตรงนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line@drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ